กิ้งก่าเป็นกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานที่พบอาศัยอยู่ทั่วทุกมุมโลกและเป็นสัตว์ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากกิ้งก่าบางตัวสามารถว่ายน้ำหรือวิ่งบนน้ำได้บางตัวสามารถบินเหินได้และเปลี่ยนสีสันได้ตามใจชอบส่วนมากเรามักรู้จักแต่กิ้งก่าขนาดเล็กแต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสายพันธุ์กิ้งก่าขนาดใหญ่จากทั่วโลกและนี่คือ10อันดับสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก มารีนอีกัวน่าหรืออีกัวน่าทะเลเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าชนิดหนึ่งในวงอีกัวน่าและเป็นอีกัวน่าเพียงชนิดเดียวที่สามารถวิวัฒนาการตัวเองให้อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำมันยังได้รับฉายาว่าอีกัวน่าทะเลกาลาปากอสเพราะสถานที่เพียงแห่งเดียวที่จะพบพวกมันได้คือหมู่เกาะกาลาปากอสในเขตแดนประเทศเอกวาดอร์กลางมหาสมุทรแปซิฟิกของทวีปอเมริกาใต้เป็นสายพันธุ์อีกัวน่าขนาดใหญ่ความยาว 1.4 เมตร หนัก 12 กิโลกรัม และมีอายุได้ถึง 12 ปี โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบรรพบุรุษของอีกัวน่าทะเลในปัจจุบันได้เดินทางมาถึงหมู่เกาะแห่งนี้เมื่อหลายล้านปีก่อน ซึ่งมีทฤษฎีมากมายที่บอกว่าบรรพบุรุษของมันได้เกาะอยู่บนเศษไม้ที่มาจากแผ่นดินใหญ่ แล้วถูกพัดพาโดยกระแสน้ำในมหาสมุทรล่องลอยมายังหมู่เกาะกาลาปากอสแห่งนี้ และใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี้นับตั้งแต่นั้นมา อีกัวน่าทะเลเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่กินพืชเพียงอย่างเดียว โดยพวกมันจะไม่กินเนื้อสัตว์หรือแมลงเป็นอาหาร ซึ่งอาหารของมันคือตะไคร่น้ำและสาหร่ายทะเล ด้วยสภาพแหล่งที่อยู่อาศัยที่เป็นทะเล พวกมันจึงวิวัฒนาการตัวเองให้สามารถดำน้ำลงไปใต้ทะเลได้ลึกถึง 9 เมตร และอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 10 นาที มันจะใช้หางว่ายน้ำเหมือนกับจระเข้ กรงเล็บที่ยาวและแข็งแรง ใช้ยึดเกาะกับโขดหินใต้ทะเล เพื่อต้านทานกระแสน้ำในขณะกินอาหาร ซึ่งในขณะที่มันกำลังกินสาหร่ายอยู่ใต้มหาสมุทร มันก็ได้กินน้ำทะเลจำนวนมากเข้าไปด้วย ทำให้มันมีเกลืออยู่ในร่างกายในระดับสูง และต้องกำจัดเกลือส่วนเกินนี้ออกจากร่างกาย โดยการพ่นน้ำออกจากรูจมูกเหมือนกับการจาม ซึ่งน้ำที่มันพ่นออกมานั้นมีเกลือผสมอยู่ด้วย อีกัวน่าทะเลมีลำตัวสีดำคล้ำตลอดทั้งตัว แต่มันจะเปลี่ยนสีเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ โดยสีสันเหล่านี้มีไว้เพื่อดึงดูดตัวเมีย ถึงหน้าตาของมันจะดูไม่ค่อยเป็นมิตรและดูอันตราย แต่ความจริงมันเป็นสัตว์ที่รักสงบ และไม่เป็นอันตรายกับสัตว์ชนิดอื่น โดยมักจะมีสัตว์ขนาดเล็กชอบมาเกาะอยู่บนหัวของมัน เพื่อดักจับแมลงและหาอาหาร อีกัวน่าทะเลหากดูเผินๆอาจดูคล้ายกับก็อดซิลล่า สัตว์ประหลาดในภาพยนตร์ระดับตำนาน ซึ่งที่จริงก็อดซิลล่าเองก็ถูกอ้างอิงมาจากอีกัวน่าทะเลของเกาะกาลาปากอสนั่นเอง กาลาปากอส Land Iguana หรืออีกัวน่าบกกาลาปากอส เป็นอีกัวน่าขนาดใหญ่ที่พบได้บนหมู่เกาะกาลาปากอสเช่นกัน มันมีขนาดตัว 0.9 ถึง 1.5 เมตร และหนักมากถึง 13 กิโลกรัม ลำตัวส่วนบนเป็นสีน้ำตาลแดง ส่วนลำตัวช่วงล่างเป็นสีส้มอมเหลือง มีหัวขนาดใหญ่และมีปุ่มเกล็ดหนามขึ้นบนหัว นอกจากอีกัวน่าทะเลและอีกัวน่าบก บนหมู่เกาะกาลาปากอสยังมีอีกัวน่าอีก 2 ชนิด นั่นคืออีกัวน่าสีชมพูและอีกัวน่าเกาะซานตาเฟ่ซึ่งพวกมันเป็นญาติใกล้ชิดกันและสามารถผสมพันธุ์กันได้ อีกัวน่าบกและอีกัวน่าทะเลได้แยกตัวออกจากกัน และใช้วิถีชีวิตที่แตกต่างกันตั้งแต่ 8-10 ล้านปีก่อน ตลอดไปจนถึงพฤติกรรมที่แตกต่างกัน โดยอีกัวน่าบกจะหากินบนบกเท่านั้น และกินพืชเป็นอาหารเหมือนกับอีกัวน่าทะเล อาหารหลักของมันคือผลไม้ ดอกไม้ รวมไปถึงต้นกระบองเพชร โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นกระบองเพชรซานตาเฟ่ซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นของหมู่เกาะกาลาปากอส แต่ในบางครั้งมันก็กินแมลงและซากสัตว์เป็นอาหารเช่นกัน อีกัวน่าบกกาลาปากอสมีปากและฟันที่ออกแบบมาเพื่อกินพืชที่มีความหนาเป็นพิเศษ และมีเยื่อปากที่ป้องกันหนามของกระบองเพชรได้ มีหางยาวและมีอุ้งเท้าขนาดใหญ่ ที่ทำให้มันเดินบนพื้นดินได้อย่างมั่นคง อีกัวน่าบกชอบนอนอาบแดดในตอนกลางวัน และหลบไปนอนอยู่ในโพรงในตอนกลางคืน ซึ่งด้วยการกินอาหารที่หลากหลายทำให้มันมีอายุยืน 70-90 ปี บลูอีกัวน่าหรืออีกัวน่าสีฟ้า เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้บนเกาะแกรนด์เคแมนในทะเลแคริบเบียนฝั่งตะวันตกเท่านั้น และถือเป็นสัตว์บกประจำถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนเกาะด้วยความยาว 1.5 เมตร หนัก 14 กิโลกรัม และมีอายุยืนถึง 69 ปี จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ได้บ่งชี้ว่า เคยมีอีกัวน่าสีฟ้าอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากก่อนถึงยุคล่าอาณานิคมของยุโรป จนกระทั่งในปีค.ศ. 2003 กลับพบว่าหลงเหลืออยู่ในธรรมชาติไม่ถึง 15 ตัว การลดจำนวนลงของพวกมันมีสาเหตุมาจากการถูกล่าโดยสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมว รวมไปถึงการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติทำให้ถูกคาดการณ์ว่ามันอาจสูญพันธุ์ภายในทศวรรษที่ 21 นี้ และตั้งแต่ปีค.ศ. 2004 เป็นต้นมา พวกมันได้รับการช่วยเหลือจากองค์การอนุรักษ์ โดยการขยายพันธุ์ในพื้นที่เพาะเลี้ยงจำนวน 219 ตัว และถูกปล่อยลงในสถานอนุรักษ์บนเกาะแกรนด์เคแมน อีกัวน่าสีฟ้าชอบอยู่ตามพื้นหินที่เปิดโล่ง ในป่าดิบแล้งหรือใกล้ชายฝั่ง เนื่องจากตัวเมียต้องขุดหลุมบนพื้นทรายเพื่อวางไข่ สีฟ้าบนตัวพวกมันจะปรากฏให้เห็นชัดเจนตอนโตเต็มวัยและสามารถเปลี่ยนกลับเป็นสีเทาเพื่อให้กลมกลืนกับโขดหินที่พวกมันอาศัยอยู่อาหารของมันคือพืชผลไม้และดอกไม้ที่อยู่บนเกาะรวมไปถึงสัตว์ขนาดเล็กอย่างทากปูและแมลงและในอันดับที่ 7 จะเป็นการเริ่มต้นของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่อย่าง monitor lizard หรือกิ้งก่ามอนิเตอร์สัตว์ในอันดับกิ้งก่าและงูที่อยู่ในวงเหี้ยหรือตะกรวดซึ่งมีมากถึง 78 ชนิดและกิ้งก่ามอนิเตอร์ยังถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานเพียงสกุลเดียวในวงนี้ที่ยังสืบทอดเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันโดยถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุคครีเทเชียสและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสัตว์เลื้อยคลานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่อย่างโมซาซอร์ซึ่งในอันดับที่ 7 เราจะพาคุณไปยังทวีปออสเตรเลียดินแดนที่มีสัตว์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและเป็นที่อยู่ของ least monitor หรือกิ้งก่ามอนิเตอร์ลูกไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียตะวันออกสัตว์เลื้อยคลานที่ทรงพลังและมีรูปร่างคล้ายกับตะกรวดมากกว่ากิ้งก่า least monitor เป็นนักล่าที่ว่องไวและเชี่ยวชาญในการปีนต้นไม้แถมยังมีลิ้นเป็นสองแฉกแบบงูที่ช่วยในการค้นหาเหยื่อกรงเล็บขนาดใหญ่ช่วยในการปีนต้นไม้และใช้ขุดดินรวมถึงรังปลวกอาหารของพวกมันส่วนใหญ่จะเป็นซากสัตว์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กสัตว์เลื้อยคลานปลวกและแมลงในช่วงที่อาหารขาดแคลนมันอาจขโมยไก่ของชาวบ้านกินเป็นอาหารและยังคุ้ยหาเศษอาหารจากกองขยะอีกด้วยถึงแม้มันจะมีความยาวถึง2เมตรและหนักถึง14กิโลกรัมแต่พวกมันก็ยังมีศัตรูตามธรรมชาติอย่างหมาป่าดิงโก้และนกอินทรีหางลิ่มสัตว์นักล่าที่อันตรายของออสเตรเลียจากทวีปออสเตรเลียเราจะย้ายไปยังทวีปแอฟริกาที่เป็นถิ่นกำเนิดของไนล์มอนิเตอร์หรือตะกรวดแม่น้ำไนล์สัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกานักล่าขนาดใหญ่ที่มีความยาว 2.4 เมตรและหนักประมาณ 20 กิโลกรัมพวกมันกินอาหารได้แทบทุกชนิดตั้งแต่กบปลาสัตว์น้ำขนาดเล็กและนกที่ทำรังอยู่บนพื้นดินรวมถึงซากศพและของเสียจากมนุษย์แถมมันยังขึ้นชื่อในเรื่องการขโมยกินไข่ของจระเข้ตะกรวดแม่น้ำไนล์ยังเป็นสัตว์ลุกรานต่างถิ่นในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาด้วยความที่มันเป็นสัตว์ที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีตะกรวดแม่น้ำไนล์ที่อยู่ในฟลอริดาพวกมันกินทั้งงูและไข่ของแอลลิเกเตอร์รวมถึงส่งผลกระทบกับสัตว์พื้นเมืองอย่างนกฮูกและเต่าทะเลแต่อย่างไรก็ตามตะกรวดแม่น้ำไนล์ก็ยังตกเป็นเหยื่อของสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่อย่างนกอินทรีจระเข้และงูเหลือมในตอนที่มันมีขนาดเล็กและยังอ่อนแออยู่จากทวีปแอฟริกาเราจะย้อนกลับมาที่ออสเตรเลีย เพื่อพบกับสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย เพอเรนทีคือกิ้งก่ามอนิเตอร์ขนาดใหญ่ที่พบได้ทางตะวันตกของเทือกเขา Great Dividing Range ในพื้นที่แห้งแล้งของออสเตรเลียที่พบเจอได้ยาก เพราะมันอาศัยอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยจะอาศัยอยู่ในโพรงที่ขุดด้วยกรงเล็บที่แหลมคมและแข็งแรง กรงเล็บที่ยาวยังช่วยให้มันปีนต้นไม้ได้เก่ง เพอเรนทียังเป็นหนึ่งในกิ้งก่ามอนิเตอร์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อใช้หลบหนีนักล่าอย่างฝูงหมาป่าดิงโก้ และยังใช้วิ่งไล่จับเหยื่ออย่างนก ค้างคาวจิงโจ้ และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระเป๋าหน้าท้องชนิดอื่น รวมไปถึงสัตว์ขาปล้องและแมลง มันสังหารเหยื่อของมันด้วยการงับและสะบัดไปมา ก่อนจะกลืนลงไปในท้องทั้งตัว และถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปออสเตรเลีย ด้วยความยาว 2.5 เมตร และหนักประมาณ 20 กิโลกรัม แต่มันก็ยังไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ดี สัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ยักษ์ในอันดับต่อไปอยู่ที่หมู่เกาะนิวกินี ในภูมิภาคปาปัวตะวันตกของอินโดนีเซีย คอกโคไดมอนิเตอร์หรือ T. crocodile เป็นสายพันธุ์กิ้งก่ามอนิเตอร์ที่พบได้ในนิวกินีเท่านั้น และยังเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในนิวกินี คอกโคไดมอนิเตอร์ยังได้ชื่อว่าเป็นกิ้งก่าที่มีหางยาวที่สุดในโลก ชอบอาศัยอยู่ในป่าที่มีหนองน้ำ ป่าชายเลนและป่าฝนใกล้ชายฝั่ง มันปีนต้นไม้ได้เก่งและชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ทำให้มันกินอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีก สัตว์ฟันแทะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มันสามารถไล่ล่าได้ รวมไปถึงไข่ของสัตว์ชนิดต่างๆ ด้วยอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน ที่ช่วยให้มันมีน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัม และอย่างที่รู้กันว่ามันมีหางที่ยาวมาก จึงทำให้มันมีความยาวถึง 2.65 เมตรหรือมากกว่านั้น แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มันเป็นกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากหมู่เกาะนิวกินีในทวีปเอเชีย ย้ายมายังทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา ที่เป็นถิ่นกำเนิดของสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา นั่นคือ rock monitor หรือตะกรวดหิน ที่ยังมีสายพันธุ์ย่อยแยกออกไปอีก 4 สายพันธุ์ คือ White-toed Monitor Angolan White-toed Monitor Eastern White-toed Monitor และ Black-toed Monitor ซึ่งเจ้าของอันดับ 3 ที่แท้จริง นั่นคือ Black-toed Monitor หรือตะกรวดคอดำ ที่เป็นสายพันธุ์ย่อยของ Rock Monitor ที่มีขนาดใหญ่กว่า ตะกรวดคอดำนั้นมีความยาวไม่มากเพียง 2.1 เมตร แต่มันหนักได้ถึง 25 กิโลกรัม โดยพบอาศัยอยู่ในแถบประเทศแทนซาเนียของทวีปแอฟริกา มันสามารถอาศัยอยู่ได้ในหลายพื้นที่ ทั้งบริเวณพื้นที่แห้งแล้งที่หลากหลาย ป่าฝน ป่าไม้พุ่มหนาทึบและทุ่งหญ้าสวานา ด้วยโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งทำให้มันล่าเหยื่อได้หลากหลายชนิด ตะกรวดคอดำเป็นสัตว์กินเนื้อที่จะกินทุกอย่างที่มันจับได้ ตั้งแต่นก หนู กิ้งก่า สัตว์น้ำขนาดเล็กและแมลง ถึงแม้มันจะเป็นสายพันธุ์ตะกรวดขนาดใหญ่ แต่ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ที่อันตรายอย่างนกอินทรีเสือดาวและไฮยีน่าที่ล่าพวกมันเป็นอาหาร ด้วยหน้าตาที่อาจดูไม่น่ารัก แต่ Black Toad Monitor เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ตะกรวดมอนิเตอร์ที่มีคนนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงมากที่สุดชนิดหนึ่ง ในอันดับต่อไปเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะพวกมันมีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Asian Water Monitor หรือที่คนไทยเรียกกันสั้นๆว่าเฮียและเรียกยาวๆว่าตัวเงินตัวทอง สัตว์เลื้อยคลานที่มีวิวัฒนาการของตัวเองมานานกว่า 300 ล้านปี ซึ่งสัตว์ในวงเฮียนั้นมีอยู่เกือบ 80 ชนิด และในประเทศไทยพบได้ 4 ชนิด นั่นคือเฮีย ตะกรวด เห่าช้าง และตุ๊ตู่ ซึ่งเฮียนั้นถูกจัดให้เป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่า ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก ด้วยความยาว 3 เมตรและหนัก 25 กิโลกรัม มีรูปร่างคล้ายกับจระเข้ ลิ้นยาวมี 2 แฉกคล้ายงู ใช้สำหรับรับกลิ่นซึ่งสามารถรับรู้ได้ถึงอาหารเป็นระยะทางไกลหลายเมตร ขาทั้ง 4 มีเล็บที่แหลมคม ใช้สำหรับขุดหลุมเพื่อวางไข่ ปีนต้นไม้และป้องกันตัว นอกจากนี้มันยังว่ายและดำน้ำได้เก่ง บางชนิดชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เป็นสัตว์ที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้หลากหลาย ทั้งทะเลทราย ป่าดงดิบ หรือแม้แต่ชุมชนเมืองใหญ่ของมนุษย์ เป็นสัตว์กินเนื้อที่ชอบกินของเน่าเปื่อย เศษซากอาหารและเศษซากสัตว์ที่ตายแล้ว มันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ ในฐานะตัวกำจัดซาก บางครั้งมันก็กินสัตว์ที่ยังมีชีวิต อย่างนกหนูไก่และปลา ซึ่งศัตรูตามธรรมชาติของมันมีไม่มากนัก เพราะด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตและแข็งแรงทำให้มันอยู่ในอันดับที่ 2 ของสายพันธุ์นี้ และในอันดับสุดท้ายเชื่อว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้ว ว่ามันคือโคโมโดดราก้อนหรือมังกรโคโมโด ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินโดนีเซีย และถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานในอันดับกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบัน โดยอาศัยอยู่บนเกาะโคโมโดซึ่งตั้งตามชื่อของมัน ที่เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะซุนดาน้อย ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของอินโดนีเซีย เป็นเกาะขนาดเล็กที่มีพื้นที่เพียง 75 ตารางไมล์เท่านั้น นอกจากนี้ยังพบอาศัยอยู่บนเกาะอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง อย่างเกาะรินจาและกิริโมตัง โดยเชื่อว่ามังกรโคโมโดอาศัยอยู่บนเกาะเหล่านี้มานานหลายล้านปีแล้ว ก่อนที่มนุษย์ยุคแรกสุดที่รู้จักกันในชื่อของกลุ่มชนที่พูดภาษาออสโตนีเซียนจะเดินทางมาถึงที่นี่ เมื่อประมาณ 4,000 ปีที่แล้ว มังกรโคโมโดเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีรูปร่างใหญ่โตกว่าสัตว์ตระกูลเดียวกันเป็นอย่างมาก โดยอาหารของมันคือสัตว์ขนาดใหญ่อย่างลิง แพะ กวางและควาย เพื่อที่จะจัดการกับเหยื่อขนาดใหญ่ มันจึงต้องมีอาวุธเพื่อช่วยในการสังหาร ในช่องปากของมังกรโคโมโดนั้นมีแบคทีเรียอยู่หลายชนิดที่พบได้ทั่วไปในช่องปากของสัตว์กินเนื้อ และชนิดของแบคทีเรียก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่มันกิน แต่ไม่มีแบคทีเรียชนิดใดที่ทำอันตรายได้แบบเฉียบพลัน ซึ่งจริงๆแล้วมังกรโคโมโดนั้นมีต่อมพิษเป็นของตัวเอง โดยมีตำแหน่งอยู่ที่ระหว่างฟันของขากรรไกรด้านล่าง พิษของเจ้ามังกรโคโมโดมีผลในการต้านการแข็งตัวของเลือด ทำให้เกิดอาการช็อกจากความดันเลือดที่ลดลง และทำให้เหยื่อเกิดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ ดังนั้นเจ้ามังกรโคโมโดจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแบคทีเรียในการล่าเหยื่อเลย แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนก็ให้ความเห็นว่าพิษของมันอาจไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เหยื่อเกิดอาการช็อก แต่อาจเกิดจากความดันเลือดที่ลดลง เพราะเสียเลือดเป็นจำนวนมากจากการถูกกัดมากกว่า ด้วยกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงทำให้มันสามารถวิ่งไล่งับเหยื่อด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะสั้นๆ ซึ่งมันสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักอย่างลิงและกวาง ลงไปในท้องได้ทั้งตัว ไม่บ่อยนักที่มังกรโคโมโดจะจู่โจมมนุษย์ แต่ก็เคยมีมนุษย์ถูกเจ้ามังกรโคโมโดรุมกัดจนเสียชีวิตมาแล้ว และด้วยความยาวสูงสุดเมื่อโตเต็มวัยที่ 3.1 เมตร มีน้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 70-130 กิโลกรัม และมีอายุยืนยาวกว่า 50 ปีในแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ จึงทำให้มันเป็นนักล่าสูงสุดที่ปราศจากศัตรูตามธรรมชาติในภูมิภาคนี้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents